มีหลาย ๆ คนนะครับผมเจอปัญหาว่าจอ iPhone ของเราเนี่ยมันเหลืองกว่าปกติเวลาที่เราไปเทียบกับเครื่องอื่น แล้วรู้สึกว่าจอของเรามันเหลืองกว่าจริง ๆ มันสามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขยังไงกดถูกใจกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใครที่จอเหลืองผิดปกติต้องดูตรงนี้เลย เข้าไปที่การตั้งค่านะ จากนั้นก็เข้าไปที่การช่วยกันเข้าถึงเนี่ยการช่วยกันเข้าถึงตรงนี้ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่จอภาพและขนาดข้อความ คลิกเข้าไปเลยนะทุกคน คลิกเข้าไปเลยตรงนี้ จากนั้นก็เลื่อนลงมา เห็นไหมคำว่าฟิลเตอร์สีตรงนี้คลิกเข้ามา มันปิดอยู่ก็ให้เปิดขึ้นนะ นี่ไปที่ย้อมสีทุกคน เราก็สามารถย้อมได้เลยว่าเราต้องการให้มันลดแสงสีฟ้า หรือว่าเราต้องการให้มันสีเหลือง จะต้องการเข้มต้องการอ่อนก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มันเหลืองก็แค่ลดลงมา ถ้ามันต้องการลดความเหลืองก็เพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วสำหรับการแก้ปัญหาหน้าจอเหลือง หรือว่าใครที่อยากหน้าจอเหลืองไม่อยากหน้าจอสีขาวสีฟ้าก็ลดแบบนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าไม่ใช้แล้วก็ปิด ถ้าต้องการใช้ก็เปิดขึ้นแบบนี้ง่ายมาก